สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอบ่อยเลย ผมชอบทำคลิปผักสลัดช่วงนี้ เพราะว่าฝรั่งผมเนี่ย ยังไม่เริ่มห่อเลย เพราะช่วงที่ผ่านมามันร้อนนะผมไม่ทัน ส่วนหน่อไม้ก็อาทิตย์หนึ่งก็เข้าไปเก็บสองครั้ง แค่นั้นเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเขาเดินไปก็ตัดเก็บไปเลย แต่อย่างผักก็แค่ปลูกเสร็จก็เวียนขายไปเรื่อยๆ อ่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า ผักสลัดถ้าเพื่อนๆอยากปลูกเนี่ย มันชอบแดดแค่ไหน มันต้องโดนแดดแค่ไหน แล้วตัวไหนโดนแดดมากโดนแดดน้อยได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ปลูกแค่หกอย่างอย่างที่ผมแนะนำหรอกครับ เพราะว่าอย่างช่วงนี้ผมก็ขยับเป็นเพิ่ม butterhead กับสลัดแก้ว เพราะว่าลูกค้าต้องการผมก็ปลูกให้แค่นั้นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆคนใดไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำผักตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ไม่วัดค่าน้ำ ไม่วัดค่าปุ๋ย ไม่วัดค่าอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก แล้วมาดูครับวันนี้ว่า อ่า ผักสลัดต้องการแดดประมาณไหน เท่าไหร่ยังไง อ่ะ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ะ ต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนๆหลายๆคนก่อนนะครับว่า อย่างผักสลัดเนี่ยหลายคนที่มองว่าชอบแดด การชอบแดดกับชอบความร้อนต่างกันนะครับ เพราะว่าบางคนน่ะ ผมพูดถึงบางคนนะ เขาจะมองสับกันว่าไอ้การชอบแดดกับการโดนความร้อนเนี่ยมันมันเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันครับ โดนแดดแต่ไม่โดนความร้อนมาก เราต้องเอาสแลนมาใช้ สแลนเนี่ยใช้เท่าไหร่ ผมใช้แค่ห้าสิบแค่นั้นนะครับ ใช้เกินนี้ได้ไหม มันจะยืดตอนปลายฝนต้นหนาวครับ แค่นั้นแหละผักเราจะยืด เราก็คงไม่ขยันมาเปลี่ยนหรอกนะครับสแลน ผมจะใช้ห้าสิบแล้วก็ขึงไว้ทั้งปี ถ้าเพื่อนๆจะใช้พลาสติกคลุมก็คลุมทับไปเลยในช่วงหน้าฝน แค่นั้นนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็จะถามนะครับ โดนแดดเฉพาะช่วงเช้าได้ไหม โดนแดดเฉพาะช่วงเย็นได้ไหม แล้วก็ฝืนปลูกไปเลย ก็ฉันอยากปลูกเนี่ย ฉันมีที่แค่เนี้ย เข้าใจครับ ทีนี้มาดูพฤติกรรมผัก ผักหรือพื้นที่แต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะ อ่ะ ขอพูดเรื่องพื้นที่ก่อน บางคนพื้นที่จำกัดพื้นที่น้อย มันได้แค่ข้างบ้านด้านหน้านิดหน่อย หรือไปยึดที่จอดรถของแฟน อะไรต่างๆเนี่ย เอามาทำ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแสงมันไม่พอ ผมเข้าใจครับ เพราะพื้นที่มันต่างกัน ผมมีวิธีปรับเปลี่ยนได้ และเพื่อนๆหลายคนอาจจะไปเจอบางคนที่เขาบอกว่าปลูกข้างบ้านเองนะ อย่าลืมนะครับ ข้างบ้านมีสี่มุมนะ สมมุติ อยู่ทิศตะวันออก หรือทิศตะวันตก หรือทิศเหนือ หรือทิศใต้ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยแดดมันเวียนไม่เหมือนกัน อย่างช่วงนี้เนี่ย อ่า ถ้าอยู่ฝั่งทิศเหนือของบ้านก็จะโดนแดด อย่างช่วงหน้าร้อนอยู่ฝั่งทิศใต้ของบ้านก็จะโดนแดด มันก็จะเวียนไปเวียนมา แค่นั้น ต่างกัน แล้วที่บังเอิญ จังหวะที่ไปปลูกช่วงนั้นเนี่ย มันเจอแดดพอดีเหมาะสม มันก็เลยสวย แต่พออีกครึ่งปีอีกเนี่ย กลับตาลปัตรแดดวนไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็ไม่สวย ทีนี้มาดูครับ เขาต้องการแดดขนาดไหน เอาเลยครับ สองโมงเช้าถึงบ่ายสามเนี่ย เน้นๆ ผักสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างน้อยนะ จริง สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนั่นแหละ โดนเลย มันถึงจะสวย ทีนี้ถ้าแดดไม่ได้อะทำไง อ่ะ มีสอง choice ให้เลือกครับ อย่างแรกเลือกชนิดผัก แดดไม่พอปลูกตัวไหนดี Butterhead เนี่ยถ้าแดดไม่ถึงเนี่ยเขาไม่ห่อ Green Oak แดดไม่ถึงยืด อันนี้ขนาดแดดถึงแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยืด สลัดแก้ว แดดไม่พอไม่ห่อ ไม่ห่อไม่ธรรมดา อืม แอบยืดด้วย Green Cos แดดไม่พอยืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ไม่ยืดตัวที่สามารถปลูกได้ผมแนะนำตัวนี้ครับ Red Oak แล้วก็ที่ผมไม่มีอีกสองตัวก็คือผักกาดหอมอิตาลี Green ปัตตาเวีย Green ปัตตาเวียกับ Red ปัตตาเวียรสชาติคนละเรื่องนะครับ Red ปัตตาเวียเนี่ยจะอร่อยเลยในช่วงฤดูที่ไม่มีแดดแรง แต่ถ้าเป็นฤดูที่มีแดดแรงเนี่ย รสชาติจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมเกลียด มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ มันจะต่างกัน ทีนี้อย่างแรกคือเลือกชนิดผักที่ปลูก ถ้าแดดเราไม่พอ อย่างที่สองก็คือง่ายมากครับ ทุกคนมี ไม่ต้องคิดมาก เปิดไฟช่วยครับ ไฟอะไรครับพี่ หลอดไฟอะไรก็ได้ ที่เรามีนั่นนะครับ ลากสายมาแล้วก็ต่อเป็นหลอดกลมๆก็ได้ เสียบโป๊ะ มันก็เป็นล่อแมลงสิ ก็เปลี่ยนเวลาอย่าเวลาเปิด อย่าเอาช่วงที่มีแมลงเนี่ย เวลาไหนไม่มีแมลงอ่ะ แมลงมันจะชุกชุมแค่ประมาณก่อนสองทุ่มแค่นั้นเนี่ย เราเลือกเปิดประมาณสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แค่นั้น บ้านหนูแมลงเยอะ เยอะเท่าผมไหม ผมอยู่กลางทุ่งนา ซึ่งถ้าฤดูฝนผมเปิดไฟช่วยนะ ไม่งั้นผักผมยืด แค่นั้นนะครับ เปิดช่วยนานเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง มันจะเปลืองไฟไหม ก็เราอยากปลูกผักนี่ครับ แล้วเราอยากให้ผักเราสวย ก็ต้องช่วยครับ หรือก็ไปซื้อไอ้พวกไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ มาใช้ สีอะไร สีอะไรก็ได้ครับ ที่เรามี ผม ผมมองแบบนั้น เพราะผม ผมก็ใส่ตั้งแต่เหลืองจนแบบถึง แอล อี ดี ที่สีใสๆ ผมก็ใช้เหมือนกัน มันก็ช่วยได้ครับ แต่ถ้าถามผมว่าสีไหนดีกว่า ผมยังไม่เจาะลึกรายละเอียดไปถึงขั้นนั้นครับ แต่เปิดไฟช่วยเนี่ยช่วยได้แน่นอน หรือเพื่อนๆบางคนที่หน้าบ้านมีไอ้ไฟถนนส่องมาดีเลยครับ ตรงนั้นดีเลย เราไม่ต้องลงทุนครับ มีคนเปิดไฟให้ โอเคเลยครับ ตรงนั้น แค่นี้นะครับ ผักชอบแดดแค่ไหน อย่างที่ผมบอก ถ้าได้ตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเนี่ย ผักสวยทุกฤดูเลย แต่ถ้าโดนแค่ครึ่งวันเนี่ย แล้วเราอยากปลูก เปิดไฟช่วยครับ ถ้าไม่เปิดไฟช่วยเลือกชนิดผักปลูกที่ไม่ยืดแล้วก็รสชาติดี ก็หลักๆที่ผมมองก็มีอยู่สามอย่างที่ผมเคยปลูก ถ้าไม่โดนแดดแล้วก็โอเค ก็คือ Red Oak ที่โดนแดดไม่พอแล้วก็ปลูกได้นะ Red Oak ไม่ยืดแน่นอน แล้วก็ผักกาดหอมอิตาลี Green ปัตตาเวีย ที่ผมนึกออก นึกออกสามตัวนี่นะฮะ รสชาติดีเลย ส่วน Butterhead ปลูกได้ไหม ปลูกได้ แต่ถ้าไม่มีแดดอ่ะ ไม่เจอแดดเขาไม่ห่อ เพราะไม่ห่อใบมันน้อยมันไม่สวย อันนี้ก็เหมือนกัน ก็แค่นั้นแหละครับ หลักๆที่ผมนึกได้ก็สามอย่าง ส่วนฟิเลได้ไหม ฟิเลถ้าแดดน้อยจริงๆเขายืดครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แค่นี้นะครับ เรื่องแสง ถ้าเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาก็คอมเมนต์ถามได้ ถ้ามันยากผมทำคลิปให้ดูในแนวทางของผม ผมทำแบบนี้อย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ก็บอกไปตามนั้นเนี่ยเพราะเพื่อนๆปลูกผักได้ ก็ไม่ใช่มาเป็นคู่แข่งทางธุรกิจที่ผมขายอยู่หรอก ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆทำได้ ก็เป็นอาชีพเสริม อาจจะเป็นอาชีพหลัก อาจจะเป็นรายได้เสริมหรือไปต่อยอดอะไรต่างๆ ก็ได้หมดครับ ดูไปดูหลายๆคนดูหลายๆคลิปก็ไปปรับใช้เอา ส่วนของผมผมก็ทำแบบนี้อย่างนี้แนะนำให้ดูแค่นั้นแหละครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ